โอ้โห สวยงามว่ะเฮ้ย ถูกใจนะหนวดเลยอะ ดุดันนะ รู้สึกแบบดูว่าดุดันแหละ ดำทองเหมือนกันนะ BG 3000 สวัสดีครับวัยรุ่นครับ โอ้โห พบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ ห่างหายไปนานนะครับกับการ รีวิวรอกตกปลานะ ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะน้าหนวดก็ได้ไป จัดกล่องแดงมาเลยนะครับ วันนี้ Daiwa นั่นเองนะครับ วันนี้มาตัวแรงด้วยนะครับ Daiwa BG 3000 นะครับ ก็ถือว่าเป็น รุ่นน้องนะ gen ใหม่ของ กลุ่ม BG รอกในตำนานนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็น gen ใหม่ละ เป็น All New BG นะ เปิดตัวกันมา โอ้โห นานแล้วตั้งแต่ปี 2016 แล้วมั้งสำหรับ All New BG เนี่ยนะครับน้าหนวดเองก็เพิ่งได้มีในครอบครองก็ครั้งนี้แหละนะอ่ะวันนี้เปิดตัวด้วยสีแดงสดใสนะครับ BG 3000 นะ เดี๋ยวดูรอบๆกล่องกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เบิกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำ YouTube นี่แหละนะ อ่ะ เนี่ยนะ BG 3000 เดี๋ยวดูสิสเปคว่ายังไงบ้างครับ น้าหนวดไม่ได้หาข้อมูลอะไรมามากมายนะ ก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับ BG นะครับน้าหนวดมี BG ตัวคลาสสิกอยู่แล้วนะ Black and Gold นะ ก็ลองกลับไปดูย้อนไปดูคลิปเก่าๆของน้าหนวดได้นะครับ ก็มี Black and Gold BG ตัวเก่านะ รู้สึกจะเป็น BG 15 นะ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกมาใช้นะจำไม่ค่อยได้อ้าวเรามาดูสเปคตัวใหม่กันดีกว่านะครับ สเปคตัวเนี้ยอัตราทดเกียร์นะครับ gear ratio อยู่ที่ 5.6 ต่อ 1 นะครับ ของเบอร์ 3,000 นะ BG 3000 ที่เลือกเบอร์ 3,000 มาเพราะว่าไม่มีเบอร์ 4,000 พาม <laughs> ไม่ครับ ก็กะชอบอยู่แล้วนะครับ ไซส์ประมาณสักเบอร์ 3,000 นี่แหละกำลังสวยนะ ตกปลาหน้าดินก็ได้ ก็ ประมาณเนี้ยกำลังสวยดีน้าหนวดชอบแล้วกัน เอาว่างั้นนะ น้ำหนักนะ น้ำหนักอยู่ที่ 305 กรัมนะครับ หรือว่าตีเป็นออนซ์ก็ 10.8 ออนซ์นะครับแล้วก็ อัตราเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนะ ก็อยู่ที่ 7 กิโลกรัมนะครับ หรือ 15.4 ปอนด์นั่นเองนะ แล้วก็อัตราการเก็บสายนะครับ ต่อการหมุนแขน 1 รอบเนี่ยก็อยู่ที่ 95 เซนโอ้ ถือว่าเยอะนะ 95 เซนติเมตรเนี่ยเกือบเมตรเลยนะ หมุนรอบเดียวเนี่ยเข้ามาเกือบเมตรแล้ว ถือว่าไวเหมือนกันนะครับ หรือตีเป็นนิ้วก็ 37.4 นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะก็ประกอบไปด้วยแบริ่ง6ลูกเลยนะ6 ตลับดิไม่ใช่ 6 ลูก <laughs> ไม่ใช่สเปคจีนนะ บอกว่าใส่แบริ่ง10 ลูกเอ้ยไม่ใช่แล้วแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่แล้วสเปคจีนนะครับ อันนี้ของแท้นะครับแบริ่ง6ตลับนะครับ กับแบริ่งกันกับอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับ ก็เป็น6+1 นะ ตามสเปคทั่วๆไปที่เขียนกันไว้นะครับ ต้องบอกว่า BG gen ใหม่ตัวนี้นะครับก็มีเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบนะที่น้าหนวดพอได้หาข้อมูลมาบ้างนะแต่ไม่ได้ละเอียดนะครับก็รู้สึกจะมีเนี่ย DigiGear นะที่เขา เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใส่เข้ามานะครับแล้วก็ ATD นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของน่าจะเป็นผ้าเบรกนะผ้าเบรกของตัว gen ใหม่พวกนี้จะเป็นATD แล้วนะครับแล้วก็เป็น DigiGear นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น spool design แบบใหม่ด้วยนะดีไซน์ spool แบบใหม่ด้วยแล้วก็ เป็นอะไร solid screw in handle ก็คือแขนหมุนเนี่ยจะเป็นแบบสกรูที่หมุนเข้าไปนะครับอันนี้น้าหนวดต้องอธิบายสเปคคร่าวๆข้างกล่องก่อนละกันก่อนที่จะไปเปิดดูกันนะอ่ะไปดูการจุสายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ การจุสายเนี่ยถ้าเป็นสาย mono mono นี่ก็จะเป็นสาย N มั้งนะน่าจะเป็นสาย N นะครับถ้าเป็นขนาด8ปอนด์นะขนาด8ปอนด์ diameter ก็ตามนี้แหละนะลองอ่านเอาขนาด8ปอนด์ก็ได้ประมาณสัก220 เมตรนะครับ10ปอนด์เนี่ยจุได้185 เมตรนะครับ12ปอนด์จุได้155 เมตรโอ้ก็ถือว่าเยอะแล้วแหละนะครับจะไปใส่อะไรเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวก็ตีกันไม่ไหว <laughs> นะอ่ะมาดูที่ตัวสาย PE นะตัวนี้น่าจะเป็นสาย PE แหละนะถ้าเดาไม่ผิดนะครับขนาด15ปอนด์เนี่ยจุได้260 เมตรนั่นเองนะขนาด20ปอนด์เนี่ยจุได้220 เมตรแล้วก็ขนาด30ปอนด์เนี่ยจุได้170 เมตรที่เห็นว่ามันจุได้เยอะกว่าเพราะว่าสาย PE เนี่ยถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เรื่องของการรับน้ำหนักเนี่ย diameter ของมันจะเล็กกว่านั่นเองนะ เอาเราไปเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับนี่เลยประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวดูกันอันนี้แขนหมุนนะแขนหมุน ต่อไปก็เป็นตัวรอกนะครับอ่ะมีแขนหมุนแล้วก็ตัวรอกดูข้างในที่มีอะไรบ้าง ข้างในจะมีประกอบไปด้วยนี่เลยอ่ะใบรับประกันนะใบรับประกันสินค้านะครับชื่อสินค้าก็ชัดเจนนะครับ BG 3000 รหัสสินค้าตามนี้เลยนะครับ ใบรับประกัน อันนี้ใบรับประกันออกโดยบริษัทไดว่าเซโกะประเทศไทยนั่นเองนะครับอยู่ที่ห้วยขวางกรุงเทพมหานครเก็บไว้ก่อนนะครับต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ก็เป็นเอกสารทั่วไปเนาะเอกสารทั่วไปว่า manual เนี่ย มีภาษาอะไรบ้างหรือเปล่าประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น manual นะครับ manual โอ้โหค่อนข้างใหญ่เลยขี้เกียจแกะออกมาในนี้คาดว่าน่าจะเป็นไดอะแกรมด้วยนะครับเป็นไดอะแกรมของตัวรอกนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีไดอะแกรมที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเนาะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วดูสักหน่อยแล้วกันนะครับตัวนี้น่าจะเป็นอะไรวะUniversal Manual นะครับUniversal Manual ก็รวมๆมานะขี้เกียจอะเนาะอย่าไปแกะเลยเดี๋ยวดูอันนี้อีกอันนึงเปิดดูให้ดูอีกอันนึง ดูสิเผื่อมีไดอะแกรมจะได้ดูกันโอ้ยนี่ไงวิธีการเห็นไหม มีไดอะแกรมไหมดูซิ น่าจะมีอยู่นะปกตินี่ไงโอ้โห รอกระดับโลกอยู่แล้วนะครับ Daiwa BG นะครับโอ้โหไดอะแกรมละเอียดมากเลยนะ ก็ต้องบอกว่า BG นะผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็มี spare part รองรับใช้กันยาวๆอยู่แล้วนะครับต่อให้เป็น gen ใหม่นะหนวดคิดว่าก็น่าจะอยู่กันยาวๆเป็น10 ปีเป็นขั้นต่ำมานะเพราะว่าโดยมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับการผลิตสินค้าออกมา1ตัวเนี่ยนะครับถ้าสินค้านั้นถูกตรีแบรนด์แล้วนะครับว่าโอเค modify และผลิตโดยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะต้องมี spare part เนี่ยรองรับอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10 ปีแน่นอนนะครับนี่โอ้สุดยอดนะครับตัวนี้ เอามาดูกันที่ตัวสินค้าดีกว่านะครับมาดูที่พระเอกเรากันเลยดีกว่าอ่ะแยกห่อมาชัดเจนนะก็เป็นตัวรอกนะครับแล้วก็ตัวแขนหมุนนั่นเองอาจจะดูรอก โอ้โห สวยงามว่ะเฮ้ยถูกใจนั้นหนวดเลยอะ ดุดันนะรู้สึกแบบดูว่าดุดันแหละ ดำทองเหมือนกันนะ BG 3000 แล้วก็ตัวแขนหมุนนะครับอันนี้เป็นแขนหมุนที่แยกใส่ห่อมานี่นะครับก็ที่อ่านสเปคข้างกล่องไปเมื่อสักครู่นะก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นเขาเขียนว่าอะไรนะเนี่ย แป๊บนึง solid screw in handle นะเนี่ย มีสกรูด้านใน handle เลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าวิธี การประกอบแขนหมุนเข้ากับตัวรอกแบบใหม่นะครับสำหรับ Daiwa Gen ใหม่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นก็คือสกรูด้านแขนหมุนเนี่ยจะเป็นสกรูตัวเมียนั่นเองนะครับส่วนสกรูด้านตัวรอกเนี่ยก็จะเป็น ตัวผู้นะสกรูตัวผู้นะลองประกอบดูซิเดี๋ยวไปดูความรู้สึกของสัมผัสแรกกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากประกอบ เอาใส่แขนหมุนเข้าไปหนวดลองหมุนดูก่อนนะ โอ้โห เฮ้ย คุณภาพสมของเขาแหละนะครับสมราคาของเขาแหละนะครับเนี่ย ลื่นแบบลื่นจริงๆอ่ะนะครับลื่นก็คือลื่นจริงๆอ่ะนะถือว่าลื่นเลยอ่ะ ก็คือ รอกที่น้าหนวดมีแล้วน้าหนวดได้สัมผัสมาแล้วก็ได้ทำการรีวิวมาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีลื่นๆแบบนี้ก็จะมีอะไรวะไพโอเนียนะครับที่น้าหนวดไอตัวสีดำเขียวลองกลับไปชมกันดูนะครับสีดำเขียวของน้าหนวดตัวนั้นน้าหนวดก็รีวิวไปอันนั้นก็ลื่นเหมือนกันนะแล้วก็เป็นสเปคที่โรงงานทะเลได้ด้วยนะครับหรือบอกไปสเปคแบบนี้นะสเปคโรงงานทะเลได้เลยนะครับเพราะดูจากอุปกรณ์นะครับแขนหมุนอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุที่ คาดการณ์นะ น่าจะเป็นสแตนเลสเลยล่ะนะดูนะตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับตัวรอกของ Daiwa BG 3000 อ้าวเดี๋ยวน้าหนวดจะลองดูรอบๆนะว่าตัวรอกเนี่ยมีอะไรเทคโนโลยีอะไรใหม่บ้างนะครับโอ้โหนี่เลยนะครับเห็นกัน จุดแรกนะครับ Air Rotor นะครับ Air Rotor ก็คือตัวโรเตอร์ของมันเนี่ยนะครับก็จะเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีเทคโนโลยีการเซาะร่องนะครับเซาะร่องเอา เนื้อนะครับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับเพื่อลดน้ำหนักของตัวรอกนั่นเองนะครับเห็นไหมเซาะร่องทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเซาะร่องหมดเลยสำหรับโรเตอร์นะ โอ้โหเฮ้ยสวยงามว่ะมีอะไรอีก Digigear นี่คือรอบๆตัวรอกเนี่ยเขาก็จะเขียนรายละเอียดของเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่เข้ามานะครับเพื่อให้เรารับทราบว่าไอ้รอกตัวเนี้ยมันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ใส่เข้าไปบ้างนะครับ Digigear อีกหนึ่งอย่างนะดูซิมีอะไรอีกไหมก่อนที่จะไปเปิดฝากันนิดนึงนะครับ นี่ไง อลูมิเนียม body นะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้เลยนะครับเป็นอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมนั่นเองไม่แน่ใจอลูมิเนียม 100% หรือเป็นอลูมิเนียมผสมคิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมผสมนะแล้วตรงนี้เขาเขียนว่า 7 bearing นะครับก็คือลูกปืน6ตลับบวกลูกปืนกันกับอีก1ก็เป็น7นั่นเองนะครับ ดูซิมีอะไรรอบๆอีกไหม ขอดูหน่อยDigigear ไปแล้วนะครับมีอะไรอีกไหมครับ บนตัว spool ก็เขียนนะ BG 3000 นะครับ แล้วก็บอกสเปคของการจุสายนะครับก็เป็นสเปคของการจุสายนั่นเองทั้งสาย mono แล้วก็สาย PE นะครับสเปคการจุสายตัวนี้นะครับบน spool เนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็นยางนะ มันเป็นยางหนึบๆนะครับกดลงไปจะนุ่มๆนิดๆนะครับ เวลาการมัดนะครับก็คาดการไม่รูดแน่นอนนะครับเวลาเรามัดเอ็นที่จะ โหลดสายเข้าตัว spool เนี่ยนะครับมัดตรงนี้แล้วก็รูดเข้าไปให้มันตึงๆเนี่ยแล้วก็เอ็นมันก็จะไม่หมุน ไม่หมุนตามฟรีของไอตัว spool ที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับBB Supported Carbon ATD ตัวนี้แหละน่าสนใจที่น่าจะเป็นระบบเบรกคาร์บอนนะครับที่เขา สร้าง system ใหม่แล้วตั้งชื่อว่า system แบบ ATD นะก็เป็น system เบรกใหม่นะครับก็จริงๆนะหนวดก็ไม่กล้าแกะให้ดูนะพูดตามตรงเราไม่ใช่ช่างนะครับ ก็เตือนหลายๆคนนะคือถ้าอยากลองนะลองกับรอกเก่าๆหรือรอกที่เรา ไม่ได้หวงแหนหรือมูลค่ามันไม่มากซะก่อนนะครับถ้าอยากจะลองแกะนะลองแกะดูเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่ช่างเนี่ยไม่นหนวดเองไม่อยากแนะนำให้แกะสักเท่าไหร่นะครับรอกบางตัวมันก็มีมูลค่าของมันนะเนาะถ้าบางทีแกะครั้งหนึ่งแล้วถ้าประกอบไม่ได้เนี่ยโอ้เสียดายแทนเลยล่ะนะครับอ่ะตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตรงไอ้ตัวที่ยึดกับคันเบ็ดนะอาจจะเขียนว่า Daiwa ฮะ <laughs> Made in China นะครับ <laughs> เอาเถอะนะคือจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตก็ว่าได้นะอย่าไปซีเรียสนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ฐานการผลิตอาจจะย้ายไปที่ประเทศจีนแต่ว่าในเรื่องของการควบคุมคุณภาพก็ควบคุมโดยประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ นี่กูพูดปลอบใจตัวเองเปล่าวะเนี่ย อ่ะแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ของ Daiwa นั่นเองนะเดี๋ยวพยายามซูมให้เห็นกันเนี่ยนะสติกเกอร์ Daiwa เดี๋ยวกลับหัวนิดนึงนะนี่เดี๋ยวสะท้อนแสงนะสติกเกอร์ Daiwa นะครับนี่ นะอ่ะดูสิโดยรอบๆมีอะไรอีกไหม ถ้าถามน้าหนวดนะตอนนี้เลยเนี่ย ดูจากรูปทรงเนี่ยน้าหนวดชอบนะ ความดุดันของมันเนี่ยถือว่าโอเคนะสวยงามนะ มันมีความดุดันในตัวนะ Daiwa ตัวนี้เนี่ย BG ตัวนี้นะ ถือว่าสวยงามน้าหนวดชอบ ดำทองนะครับน้าหนวดก็ชอบสีทองนะแต่ว่าไม่ได้ว่าชอบโอ้โหแบบทองซะเยอะนะแต่ถ้าเทียบกับคำว่าทองของตัว gen ใหม่นะครับกับทองของ gen เก่าเนี่ย gen เก่าจะสีซีดๆกว่านะครับ ตัวสีทองนะครับไอ้พวก gen BG 15อะไรพวกนี้นะครับสีทองมันจะซีดกว่าแต่อันนี้จะเป็นสีทองสดเห็นไหมเขาก็เล่นขอบเล่นอะไรสวยงามนะ ลืมจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ย spool ของ Daiwa BG เนี่ยก็ไปเป็นต้นแบบในเรื่องของการผลิต รอกหลายๆตัวเหมือนกันให้เขาเรียกว่า ลอกเลียนแบบอะแบบสไตล์อะ เห็นเลยนะโนดเคยซื้อมาใช้ก็อาชิโน่มีอยู่แล้วเนี่ยสไตล์แบบนี้นะครับเป็นทองตัดดำแล้วก็มีเซาะร่องแบบนี้เป็นสีทองอะไรแบบนี้นะครับมีนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะใครๆก็อยากเป็น รอกตัวเทพทั้งนั้นก็ทำไม่ได้เต็มที่แล้วก็เอารูปลักษณ์ภายนอกก็สวยละนะครับอ่ะกลับมาที่ Daiwa BG ของเราต่อนะครับดิจิเกียร์เนี่ยคือเดี๋ยวน้าหนวดเองอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าดิจิเกียร์เนี่ยคือมันเป็นเกียร์ประเภทไหนหรือว่า มัน support ยังไงหรือจุดเด่นอะไรมันเป็นอย่างไรนะครับส่วน Air Rotor เนี่ยยังไงชัวร์ๆนะครับเท่าที่น้าหนวดเคยเห็นมาส่วนใหญ่ Air Rotor เขาก็คือการเจาะหรือว่าเซาะเนื้อของตัวโรเตอร์เนี่ยเอาออกไปนะเอามาดูกันที่เปิดฝากันดีกว่านะเปิดเอา spool ออกกันดีกว่า ตัวนี้ก็ถือว่าแน่นหนาดีนะตัวฝาปิดเนี่ยนะครับฝาปิดเบรกนะครับลองดูซิเป็นยังไงบ้าง หมุนหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เอา ออกยังวะเอาออกแล้วนี่ นะก็เป็นสไตล์นี้นะฝาปิดเบรกของเขานะครับ ไปดูข้างใน คือแกะต้องบอกเลยนะแกะแค่นี้นะ <laughs> แกะแค่ spool นะเว้ย นั่นหนวดได้ช่างบอกตามตรงนะก็ไม่กล้าแกะเยอะหรอก ก็ถือว่าตัวนี้ก็มีราคานะก็เป็นรอก ในใจของนันหนวดที่อยากจะมีแล้วก็เก็บสะสมไว้บ้างนะเอาดูนิดนึงดูซิ อ่ะระบบกิ๊กเสียงนี่เลยนะครับเปลี่ยนก็เป็นแบบนี้แล้วอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยกิ๊กเสียงมันนะครับกิ๊กเสียงของ Daiwa gen ใหม่นะครับก็เนี่ยเปิดให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จเดี๋ยวนั้นหนวดจะหมุนให้ฟังอีกทีนึงนะครับเนี่ยกิ๊กเสียงไปทั้งกลับทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ คือ spare part พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับใช้งานให้เต็มที่เราสามารถเบิกได้นะครับเราสามารถไปหาซื้อได้อยู่แล้วมันเป็น spare part ที่มีรหัสมันโดยตรงอยู่แล้วนะครับคือด้วยตัว spool เนี่ยที่น้าหนวดมีความรู้สึกเลยเนี่ยคือชอบเลยแหละนะครับตัว spool เนี่ยนะครับดำตัดทองโดยที่มองว่าถามว่ามันลิเกไหมน้าหนวดว่ามันก็พอเหมาะพอสมนะมันไม่ได้ใช้สีทองมากมายนะครับแต่ยังคงความดุดันของตัวสีดำอยู่นะครับคือ Daiwa gen ใหม่เนี่ยมันจะมีสีแดงด้วยนะสีแดงแดงดำหรือไงนี่แหละถ้าเดาถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดแดงดำนี่แหละนะครับ ตัวเนี้ยด้านในเนี่ยที่เป็นผ้าเบรกเนี่ย ก็คืออย่างที่น้าหนวดบอกมันจะเป็นเทคโนโลยี ATD นะใช่หรือเปล่าวะATD เนี่ยแหละมันเขียนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะเทคโนโลยี ATD เบรกนะระบบเบรกนะเป็น ATD นะครับก็เป็นระบบใหม่ของเขานะครับที่ใช้ ตัวผ้าเบรกคาร์บอนเข้ามาเป็นปัจจัยไม่ใช่มาเป็นองค์ประกอบในการ เบรกนั่นเองประกอบเป็นชุดเบรกนั่นเองนะครับอ่ะ spool สวยงามนะ มาดูที่ตัวรอกตัวโรเตอร์กันบ้างนี่อย่างที่บอกนะนี่เห็นไหมเขาเซาะร่องเจาะรูโรเตอร์เพื่อลดน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับนี่คือต้องบอกว่า รอกรุ่นใหม่นะไอ้พวก gen ใหม่ๆทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่เหมือนพวก gen เก่าอมตะของ BG 15 BG อะไรตระกูล BG gen เก่าแล้วนะครับพวกนั้นเนี่ยมันจะมีศูนย์ถ่วงที่ ไม่สม่ำเสมอนะเวลาเราหมุนเราก็จะรู้สึกว่ามันขึ้นมือมันจะเวียงๆนะครับแต่นั่นก็เป็นเสน่ห์นะเป็นเสน่ห์ที่นักตกปลารุ่นเก่าๆแล้วก็รุ่นใหม่ๆอยากจะมีไว้ครอบครองเพราะว่าเสน่ห์ของมันคือตรงนั้นแหละนะครับจนถึงขนาดว่าก็มีก๊อปปี้กันนะครับเอาผลิตภัณฑ์ บางยี่ห้อนะครับไปก๊อป BG รุ่นเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามทำให้มันสั่นเหมือนกันด้วยนะ <laughs> หมุนแบบไม่ smooth นะครับอ่ะกลับมาที่ BG gen ใหม่ของเราดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับเทคโนโลยี Air Rotor นะครับก็เป็นการเซาะร่องลดน้ำหนักนั่นเองนะครับลดน้ำหนักของตัวรอกนะครับให้มีน้ำหนักเบาขึ้นนะครับแล้วก็การถือจับการใช้งานก็จะได้ smooth ขึ้นนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะครับดูโดยรอบนะ นี่โอ้โหเป็นไงตัวไอ้ตรงนี้จะมีแบริ่งด้วยนะตรงนี้แบริ่งนะครับตัวเกียร์สายนะครับ ตัวเกียร์สายของลวดคว้านสายนะครับนะมีแบริ่งอยู่นะครับเรื่องเทคโนโลยีตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเท่าที่นนวดหาข้อมูลมาเนี่ย Daiwa เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆนะหรือว่าเป็นเจ้าแรกเลยก็ไม่รู้นะที่ใช้เทคโนโลยีเรื่องของตัวเกียร์สายเนี่ยให้มันลึกเข้าไปด้านในเนี่ยนะครับเพื่อลดการตีเกลียวของสายนะครับนะตัวเนี้ยนะครับเท่าที่หาข้อมูลมาแล้วดูข้อมูลจากใน YouTube มานะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยในการลดการตีเกลียวของตัวสายเอ็นได้ด้วยนะครับ โดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับวัยรุ่นเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนิดนึงซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงจะเพราะหรือว่าเป็นเสียงแบบไหนนะครับเดี๋ยวน้าโหนดเอามาจ่อที่ไมค์สักนิดนึงก่อนนะฟังเสียงกันนะ นั่นนะก็เป็นเสียงหวานๆนะหวานๆเล็กๆนะครับเสียงไม่ได้ลั่นอะไรมากมายนะครับเนี่ยนะเสียงก็หวานๆเล็กๆมันไม่ได้ลั่นอะไรมากมายนะครับก็เป็นสไตล์ของ BG เจนใหม่นั่นเองนะโอ้ถือว่าอ่ะดูโดยรวมนะน้าหนวดชอบ รักเลยแหละนะก็คิดว่าตัวนี้แหละก็เป็นตัวเก็บตัวสะสมที่น้าหนวดต้องการนะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าประทับใจนะกับรอก BG 3000 นะครับ gen ใหม่นะครับเป็น All New BG ละนะครับ Daiwa BG นะครับจริงๆตัวนี้เปิดตัวมานานแล้วแหละ 2016 นะครับน้าหนวดเองก็เพิ่งมาศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ เก็บเงินซื้อ <laughs> เก็บเงินซื้อนะครับจากน้ำพักน้ำแรงของการทำ YouTube นะครับต้องบอกก่อนอ่ะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวน้าหนวดจะทำคลิปแยกอีกคลิปนึงนะให้ดูโดยรอบก็คืออาจจะตั้งไว้บนฐานให้มันหมุนนะแล้วก็ดูโดยรอบอีกทีนึงนะครับถึงความสวยงามของ BG ตัวนี้ คือเป็นรอกที่น้าหนวดประทับใจนะแล้วก็มีรู้สึกจะมีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวนะจะเป็นอะไรนะ ไอ้ยี่ห้อ Wolf หรือเปล่าอะไร G-Max G-Max เนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดอาจจะต้องเก็บเงินซื้อ G-Max อีกสักตัวนะครับอยากได้ G-Max มาครอบครองอีกสักตัวหนึ่งนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Daiwa BG 3000 ตัวนี้นะครับก็ใครมีข้อติชมยังไงหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับรอก BG รุ่นใหม่นะ BG 3000 ตัวนี้ก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาไปทดลองหรือ ดูรายละเอียดให้ทีถ้าเป็นเกี่ยวกับตัว อุปกรณ์โดยรอบหรือว่าการทดสอบเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดเอาลองไปใช้งานนะครับแต่มั่นใจนะยังไงไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับดูจากการหมุนเนี่ยลื่นมากเลยนะครับคิดว่าไม่น่าผิดหวังชัวร์ 100% นะครับ ความลื่นแล้วก็ชื่อชั้นนะครับชื่อชั้นของแบรนด์นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับ BG ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ BG 3000 ตัวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้าหนวดต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวดูคลิปแยกนะความสวยงามของรอกอีกทีหนึ่งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม